สกอร์สูงต่ำในวันนี้นะฮะน้าแมวพาไปที่ English Trophy ฟุตบอลของอังกฤษนะฮะบอลถ้วยเล็ก ของพวกเขานะ คู่แรกครับเชสเตอร์ฟิลด์กับกิมสบี้ ไม้กั้นอยู่ที่ 2.75 เมตรครับตี 2คืนนี้ครับ 2 ทีมจากลีก 2 เนี่ยซัดกันเอง เชสเตอร์ฟิลด์อยู่ที่ 9 กิมสบี้อยู่ที่ 7 เชสเตอร์ฟิลด์นี่หลังจากไม่แพ้ใครมานานก็เสร็จจนได้ฮะแพ้แอคคลิงตันคาบ้านเลยครับ0-3 ในลีก 5 ด้านหลังเนี่ยมีสกอร์สูง 4 นัดเลยนะฮะก็ถือว่าเป็นทีมที่พร้อมได้พร้อมโดนว่าคุณเล่นไป 15 เกมเนี่ยยิงได้ 28 ประตู และเสียถึง 18 ลูกด้วยกัน ส่วนกิมสบี้เกมรุกก็ดีนะฮะยิง 19 ประตูและเกมรับรั่วฮะเสียไป 25 ประตูใน 15 เกม พวกเขาชนะ 8 แพ้ 7 ยังไม่เสมอใครเลยครับ เพราะฉะนั้น คู่นี้เราคาดหมายได้เลยครับว่าจะยิงได้ด้วยกันทั้งสองฝ่ายและสกอร์สูงไม่น่ายากนะฮะโอ้โหพร้อมได้พร้อมโดนทั้งคู่อย่างนี้อีกคู่นึงครับ
ลุ้นรับเงินรางวัลสูงสุด 1,000 บาทจำนวน 60 รางวัล Big Match เล่นคู่ใหญ่ลุ้นรับชิง iPhone 16
ได้ที่ @BAANPB.
มิลตันคินดอนเจอกันเลตันโอเลียนนะก็มิลตันคินดอนเนี่ยอยู่อันดับ 6 ของลีก 2 ชนะมา 4 เกมรวดนะถือว่าโหดนะ ยิงมอร์แคมป์ 3-1 ชนะแอคคลิงตัน 2-1 ชนะกิมสบี้ที่บ้านเขา 3-1 แล้วก็เปิดบ้านชนะสวินดอน 3-1 สูงทั้ง 4 นัดเลยฮะเลตันอันดับ 20 ลีกวันนะ ฟอร์มล่าสุดชนะแบล็กพูลมา 3-0 3 นัดหลังนี้ชนะไป 2 มิลตันคินดอนเตะในบ้านชวนทะเลาะแน่ครับแม้ว่าจะดิวิชั่นต่ำกว่า เกมรุกจัดจ้านเลยกันนะฮะเกมรับก็รั่วพร้อมที่จะเสียประตู กำลังฮอตอย่างนี้ ขณะที่เลตันโอเลียนเนี่ยก็มีดีพอตัวดิวิชั่นเหนือกว่าน่าจะยิงได้เหมือนกันอีกคู่หนึ่งเป็นอีกคู่หนึ่งที่จะยิงได้ด้วยกันทั้งคู่นะฮะและก็ ลุ้นประตูที่ 3 ของเกมกันครับ เรดดิ้งนั่นหมายชี้สกอร์สูงนะเรดดิ้งกับนิวพอร์ตนะฮะไม้กั้น3ประตูเลยครับตี 2ก็ตี 2ทั้ง3คู่เลย เรดดิ้งเนี่ยอยู่อันดับ 9 ลีกวันนะนิวพอร์ตอันดับ 15 ลีก2เรดดิ้งฮะก็แพ้สต็อคพอร์ต 1-4 ที่บ้านเขาแล้วก็มาเสมอสติฟเน็ต ในเกมเยือนอีกนะครับ 1-1ก็หลังจากชนะมาหลายนัดติดก็ สองนัดหลังในลีกสะดุดได้แค่แต้มเดียวถือว่าเป็นทีมที่เกมรุกจัดและเกมรับรั่วนะครับเพราะว่า 14 นัดเนี่ยคุณยิงได้ 22 ประตูและเสีย 21 ลูกเลยครับส่วนนิวพอร์ตนะอันดับ 15 ลีก2นี่ 15 เกมหลังรั่วเช่นเดียวกันครับโดนมา 23 ประตูล่าสุดออกไปแพ้ทรานเมียร์โรเวอร์ส 1-2 เรดดิ้งเตะในบ้านนี้ได้เปรียบทุกอย่างนะทีมเยือนหลังรั่วเลยนะแม้ชื่อว่าเรดดิ้งฝั่งเดียวจะมีละ 3 ประตูแน่แนวโน้มว่าจะสูงชัดเจนครับคู่นี้ก็ขออนุญาตเป็นสกอร์สูงทุกคู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเชสเตอร์ฟิลด์กับกิมสบี้มิลตันคีนดอนส์กับเลตันโอเลียนและเรดดิ้งกับนิวพอร์ตครับ